สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเล่น Lauriel ให้ดูนะครับว่า ใน rank ในซีซั่นเนี้ยระดับ rank commander เนี่ย Lauriel มันจะยังพอเล่นได้อยู่ไหม ผลจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูที่เกมเริ่มกันเลยครับ โอเค เข้าเกมแล้ว เราก็ไปเลนกลางนะครับ เพราะว่า เราเลือก mage มา Lauriel เนี่ยเป็นอีกตัวละครหนึ่ง ที่เดินค่อนข้างช้าเลย คือ mage ตัวอื่นเนี่ยปรับมาให้เดินเร็วหมด อย่างนาตยา อย่างเงี้ยแต่ว่าพอ Lauriel เนี่ยคือเดินช้ามาก บางทีมันก็ไป gank ลำบากอะนะ โอเค โดนปืนแท็กเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปแท็กปืนคืนกันบ้างนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่เลเวล2เลย ไม่มีใครตีนกกับกูเลย ดีจริงๆ กลับก็ได้วะ เพราะว่าตอนนี้ คีบจะเข้าป้อมแล้ว แล้วก็ไปกันก่อน เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวจะโดน นี่ มันสู้เว้ย มันสู้ นี่ จะกลับไหม กลับไหม <laughs> คิดจะมาสู้ Lauriel อย่างเร็วไป ไอ้น้อง เฮ้ย มันไม่กลับบ้านด้วยอ่ะ <laughs> ตายไปดิ เอือ นี่ก็ไม่รอดเหมือนกัน มาจากไหนวะ เราเกิดแล้ว ตอนนี้เราก็เคลียร์คีปกันก่อนนะครับ เหมือนว่ามันจะมีประเด็น ไงดี โอเค ลัมเบอร์ก็มา โอ้ย โดนสโลว์ เราก็รักษาระยะห่างเอาไว้นะครับ โอเค ตอนนี้ได้อันติแล้ว ดูสิ มีที่ไหนให้ไปแก๊งได้ไหม ไปกวนเซนิตดีกว่า ไม่ทันบัฟฟ้ามันแล้ว แต่ว่าน่าจะ พอกวน คีปตัวนี้ได้ โอเค เอาเลย เพื่อนเรามาแล้ว กระโดด กระโดดเพื่อน สวยมาก อย่างนั้นแหละ เสียโป้มานะฮะ ไม่เหลือ Lauriel มีบัฟฟ้าด้วย นี่ Double kill อ้าวมาหลอกกู เดินผิดที่ผิดเนี่ยมัน ulti อะทุกคน คือพอมัน ulti แล้วมันจะเป็นอมตะใช่ไหม เอาหน่อยวาย มีแข่งจ้า อึ๊บ ไปสู้หนีไม่ทัน อ๋ออ่ะโอเคไม่ไหว เฮ้ย เฮ้ย มังกรเล็ก ไหวไหม โอ้โหสุดยอด เอ๊ะแล้วทำไมลิปโป้มันไม่ตายสักที ยืนนานเกินไปแล้วนะ ทำมาเป็นตีเดี๋ยวจะโดนซาต้า อ้าว แล้วนี่ปืนทิ้งป้อมมาทำไมเนี่ย โอ้ ดูดิ ไม่ทันเลย ด่ามันหน่อย ปืนทิ้งเลนเพื่อ เซ็ง แล้วตอนนี้เราก็เคลียร์คีปไปนะฮะ แต่เดี๋ยวขอทะเลาะกับซาต้าก่อนแป๊บหนึ่ง นี่ เกลียด ultimate มานะ อมตะ เคลียร์ creep ก่อน จะเอาเหรอ อ๋อ โอเคเพื่อนมาแล้ว ไม่ทัน แล้วที่สำคัญคือ ulti มันอลิสวาง ulti ไปแล้ว ดูมันสิ โอเค โอเคสวยเพื่อน เฮ้ยมันแข็งเว้ย นี่ไม่กลัวบลิง แอกแอก ไป รักษาระยะเอาไว้ อยู่ในวงเรา เนี่ยอลิสเป็นอีกตัวหนึ่งที่ ulti cooldown ไวมากนะครับแล้วมันจะน่ารำคาญมากถ้ามันวาง ulti รัวๆโดยเฉพาะตอนที่มันได้ 40 Revenge แล้วมันจะโคตรหนืดเลย ตอนนี้เราขอกลับก่อน บัฟฟ้าเซนิตกำลังฟาร์มขอหน่อยจ้าอ๋อไม่ได้ ไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวเราไปล่างกัน มันกำลังจะมีเรื่องมีราว อ๋อ อ๋อ ไม่ไหวนะฮะ ทาน damage ไม่ไหวเพราะว่า มันแรงมันมี buff แดงด้วย มาล็อกฆ่ามัน ปาด กระโดดเพื่อน กระโดด โอเค อย่างนั้นแหละ สวย ตอนนี้เราก็ใกล้ได้ของชิ้นแรกแล้วนะครับ ออฟเมใจ ถือว่าเป็น core item เลยก็ว่าได้ เอาไหนดิ โอ้ย บิงผิดไปหน่อย ไม่เป็นไร โอ้ยเนืดเนืดเนืดอ้าว สวยละปืน แต่ก็ยังได้อยู่ นี่ โอ้ย โอ้ย อะไรกันเนี่ย ลิปโป้ จะเอาเหรอ นี่ อันติไม่ต้อง บอกเลย ฆ่ามันเพื่อน ฟึบ โอ้โห อลิสกู อัลติเมทแหละ นี่มัน assassin หรือเปล่าเนี่ย เอาเลย ขอหน่อย เราก็ไม่ต้องกลัวมากนะครับ เพราะว่า Lauriel เองเป็นตัวที่สามารถเด้งเลือดได้ในระดับหนึ่ง ถ้าเราต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็พอจะมีเลือดเล่นได้ แต่ตอนนี้คิดว่าคงต้องกลับก่อน เอ๊ะ เหมือนลัมเบอร์มันจะเอาเว้ย ไปแหละ ไม่สู้จ้า นี่ โอเค ฝั่งนู้นมันออกตัดเลือดมาแล้วนะเนี่ย กลับก่อน โอเค ตอนนี้ป้อมนอกของพวกมันก็แตกหมดแล้วนะครับ เอ้ย อะไรแบบ อ้าว เซนิสจะเอาเหรอ มาดิ นี่ เป็นไงล่ะ เจอบิงรัวๆ ลิปโป้แอบเนียนอยู่ป้อมล่างเรา ปืนยิงป้อมมัน เฮ้ย ปืนแรง โอ้โห อัดหน้าไป เมดฝั่งนู้น นอนเลย ปืนเล่นดีอยู่นะเนี่ย เพื่อนๆตีป้อม สวย เอาอีกไหมเอาอีกไหม เอาเลย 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 โอเค แล้วก็เปิดอันติอยู่ห่างๆ อย่างห่วงๆนะฮะ spam damage ไป นี่ โอ้ เซนิต ไม่เกิดละ ตาเนี่ย อลิสบัดบาด อลิสกู อย่างเมฟ เอาเลยไหมเพื่อน ตีป้อมตีป้อม ตีป้อมมัน อย่างนั้นแหละสวย จบเลยได้ไหม แต่เลือดเหลือน้อย เอาไงดี ถอยก่อนไหมโอเคถอยแหละ ไปก่อนละจ้า ขอเคลียร์คลิปเสร็จแล้ว ตามอลิสไป อยู่กับอลิสนี่ ค่อนข้างอุ่นใจนะเพราะว่า เรามีคนคอยปกป้อง เซนิตลงมาเจอแน่ โอ้โหเลือดอลิสกู ต้องอย่างนั้น อลิสตายไปแล้วนะ มันเลือดเหลือน้อยแล้วมันก็วิ่งผิดทางด้วยทุกคน ก็เลยต้องตายไปนะ ปึ๊บไปก่อนดีกว่า โอเค ได้ตัดเลือดแล้วก็ กำลังจะได้มังกร คือ Lauriel เนี่ย มัน เป็นตัวที่เน้นลด cooldown นะ เวลาเราออกตัดเลือดไปเนี่ย มันก็ไม่ค่อยคุ้มหรอกแต่ว่ามันก็ต้องออกอะ เพราะว่า ถ้าเราไม่ออกก็ไม่รู้ใครจะออกนะฮะ นี่ชอบอย่างเงี้ยชอบจริงๆ ตาย <laughs> อะไรวะ เพื่อนฆ่ามันเพื่อน โอ้โห ตายละ เหลืออลิสคนเดียว ไหวไหมเนี่ยอลิส สู้เขา ปาสตันไปลูกปาไป อย่างนั้นแหละ น่าจะทันอยู่ผมใกล้เกิดแหละอีก4 วิ ไม่เป็นไรได้ ตอนนี้เราก็กำลังรอคาถาดูดเลือดนะครับเพราะว่าพอได้คาถาดูดเลือดแล้วเนี่ยเราก็จะได้ ดูดเลือดแบบรัวๆ ฆ่ามันคิวเลนไปเลย เนี่ย โอเคมีสโลโอ้โหสุดยอดไป อย่างนั้นแหละ เนี่ย Lauriel จะบลิงได้รัวๆก็คือไม่ต้องกลัวอะไร โอ้โอ้โอ้มันก็สตันกูจังอะ ตายก็ได้วะอลิสวิ่ง อ่ะ เกิดอีกรอบหนึ่ง คราวนี้ต้องจบเกมแล้วนะเนี่ย ไม่งั้นนะ โอเค เคลียร์คลิปก่อนนะครับ บ่อเงินบ่อทองของเรา ได้คาถาดูดเลือดแล้ว คราวนี้แหละ แม่จะตายยากมาก เดี๋ยวเคลียร์คลิปก่อน เพื่อนไปไหนกัน เลวิลตายแน่ เฮ้ย มันมีการอ้อมหลังว่ะ นี่ไง เซนิตอ้อม โอ้โอ้ flicker ก่อน ปึ๊บ ตาย ตาย สวย โอเค ฝั่งเราเหลือกันทั้งหมด 4 คนนะคะที่ฝั่งนู้นตายกันหมดทุกคน ตอนนี้คือ โห ปืนควาดคิวไปดิ ไม่ต้องรอคีมาละ ตีเลยแล้วกัน โอเค กดไป เป็นเมดก็ให้กูมาตีป้อมเนาะ ปืนแทง คีบมาแล้ว แล้วก็ เย่ ชนะนะฮะ เพราะงั้นก็พอจะเห็นว่า Lauriel เนี่ยมันก็ยังพอเล่นได้แหละ แม้ว่ามันจะไม่ได้เก่งเหมือนแต่ก่อนแล้ว แล้วมันก็จะไม่ได้แบบดูดเลือดแรงอะไรเงี้ย แต่ถ้าเราออกไอเทมดีๆ แล้วเราก็ไปกับเพื่อน ช่วยเพื่อนอย่างเงี้ย มันก็พอได้นะครับ และที่สำคัญเลยคือมันต้องไขระยะให้ดี เพราะว่ามันบางมาก ถ้ามันโดน carry ฝั่งนู้นยิงทีสองทีนี่มันตายได้เลย เพราะงั้นเราก็ต้องรักษาระยะหน่อย